รักษาให้ดีนะจ๊ะ โดยการนึกน้อมดวงแก้วไว้ที่กลางกายให้ได้ ตลอดเวลาเลย ใจของเราจะได้ละเอียดจะได้ใสๆส่วนใครที่ยังไม่ได้ก็ต้องทำให้ ถูกหลักวิชา มีคุณสมบัติครบถ้วนบริบูรณ์อย่างที่ได้ตั้งกติกาไว้ ก็จะได้มารับกันหมด ทั้งองค์กรเลยนะจ๊ะ
สาธุ
ส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องการประชุมเกี่ยวกับเรื่องครูดีศรีตำบลหรือเด็กดีวิชาเดี๋ยว ท่านธนวิโทจะมาพูดเรื่องรายละเอียดให้ฟังนะจ๊ะ
ครับ
วันนี้หลวงพ่อขออนุโมทนาสาธุการ ให้ลูกทุกคน จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืนยาว ได้สร้างบารมีไปนานๆ ให้ปลอดจากสิ่งที่เป็นข้าศึกต่อการกุศลและการประพฤติพรหมจรรย์ ให้ได้เข้าถึงวิชาธรรมกายแทงตลอดในวิชาธรรมกาย มีรู้มีญาณแม่นยำถูกต้องลงรอยตรงไปตามความเป็นจริงทุกประการเทอญ
สาธุ
อรหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราสวากขาโต ภะคะวตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญอุบาสกอุบาสิกาและสมาชิกในองค์กรทุกท่านตั้งใจกราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
เดี๋ยวประชุมต่อกันนะจ๊ะ